รับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเทียบชนสูตรหลักหน่วยบนนะคะ ตามต่อสูตรเก่า 3 สูตรนะคะ จากงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 2 นะคะ คลิปที่ผ่านมาจะเป็นชุดที่ 1 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่ 2 ในงวดที่ผ่านมานี่แอดชนกันได้ 2 ตัวนะคะ ชุดนี้ก็ชนกันที่เลข 9 กับเลข 1เลขที่ออกก็คือ 481 นะคะ ชุดนี้ก็มาที่เลข 1 เต็มๆนะคะ ในงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยค่อนข้างที่จะชนกันนะคะ ก็คือ ในงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข 1ชุดที่ 1 ก็ 6 กับ 1 ชุดนี้ได้เป็น 9 กับ 1อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ ชนกัน 2 ชุด ชุดแรก 6 กับ 1 ชุดที่ 2 9 กับ 1 ชนกันก็คือ เลข 1 นะคะ มาทั้ง 6 สูตรเลยก็เข้าที่หลักหน่วยนะคะ ส่วนรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูชุดที่ 2มาดูว่ามันจะชนกันหรือเปล่านะคะ กับรอบนี้ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากคำเตือนนะคะวิดีโอเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ4 งวดที่ผ่านมานะคะ ชุดนี้เข้าที่หลักหน่วย เข้า 5 ชนกัน 3 6 0 เข้า 3 ชนเลข 6 ตัวเดียวนะคะ เข้า 6 ชนเลข 9 กับเลข 1 เข้า 1 4 งวดที่ผ่านมา ทีนี้มาดูงวดนี้นะคะ 3 สูตรเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 มาดูสูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 จะเป็นสูตรนี้นะคะ อันนี้ก็ ทั้งหมด 24 งวดนะคะ เข้าตรงที่หลักหน่วย ย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออก 906 นะคะ 5 ตัวมา 1 ตัวก็ ไล่มาเลยทั้งหมด 15 งวด แล้วก็จากงวดที่ 16ไล่มาจนถึง งวดล่าสุดนะคะ เข้าที่เลข 1 24 งวดนะคะ ทีนี้มาดูงวดนี้จะเป็นงวดที่ 25 สูตร หลักที่ใช้บวกกันนะคะ ตามนี้เลย8บวก8บวก9บวก0บวก2อันนี้0บวก3ครั้งนะคะ เสร็จแล้วบวกร้อยท้ายที่1เลข5 1ครั้ง เสร็จแล้วบวกด้วย8คงที่ สูตรที่1นะคะ ผลรวมได้40นะคะ จะได้เป็นเลข0ยกมา 0 บวกไป2แต้มนะคะเป็น2 2บวก1เป็น3 3บวกไปอีก4แต้มนะคะ3 4 5 6 7 7บวกไป1เป็น8อันนี้ก็คือ หลักหน่วยบนนะคะในสูตรที่1 0 2 3 7 8ทีนี้มาดูสูตรที่2เดี๋ยวแอร์ค่อยนำมาเทียบชนกันตรงนี้นะคะมาดูสูตรที่2ก่อน สูตรที่2เป็นตัวเลข6ตัวนะคะอันนี้ก็ย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออก605นะคะอันนี้ก็ไล่มาเลยเหมือนกันตั้งแต่งวดนี้ อันนี้ก็เดินมา อันนี้15งวดนะคะปักหลักหน่วยตรงนะคะ มางวดที่16เข้า5 17เข้า3 18เข้า6อันนี้งวดล่าสุดนะคะ งวดล่าสุด9 8 9 1 3 4 5นะคะงวดล่าสุดก็เข้าที่เลข1ปักหลักหน่วยนะคะ ทีนี้มาดูงวดนี้ มาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ก็ จะเป็นงวดที่20 8บวก4ครั้งนะคะ8คูณ4 8 4 32เสร็จแล้วบวก4อันนี้1บวก4ครั้ง9 1ครั้งนะคะ8 1ครั้ง เสร็จแล้วบวก5 3ครั้งนะคะ5 3 15เสร็จแล้วบวก4 2ครั้งนะคะเสร็จแล้วก็บวก5คงที่ ผลรวมได้85นะคะในรอบนี้จะได้เป็นเลข5ยกมานะคะ เดี๋ยวแอดรวมอีกทีนึงเนาะเดี๋ยว4คูณ8 8 4 32บวก4บวก4บวก9บวก8บวก15อันนี้บวก8เสร็จแล้วบวก5คงที่ ผลรวมได้เป็น85นะคะก็จะได้เป็นเลข5ยกมา5บวก1เป็น6บวก2เป็น8 8บวกไปอีก2เป็น0 0บวกไปอีก1เป็น1 1บวกไปอีก1แต้ม เป็น2นะคะในรอบนี้ ถูกนะคะมันได้85ก็เอาเลข5ยกมา5 6 7 8บวก2เป็น0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2อันนี้คือสูตรที่2นะคะ ทีนี้มาดูสูตรที่3 3 2 4 4 9 8 15 8 5 85ถูกต้องนะคะ ทีนี้มาดูสูตรที่3สูตรที่3คราวที่แล้วมัน3 4 7 9 1นะคะคราวที่แล้ว จะเป็นสูตรนี้นะคะ3 4 7 9 1แอดเอามาเทียบหลักหน่วย เข้าที่เลข1มาที่เลข1นะคะ5ตัวมา1ตัวนะคะ ถ้าไล่ย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดที่ออก530ไล่ย้อนหลังเลย5ตัวมา1ตัวนะคะ มา0มา3มา2มา8มา2มา2มา6มา1มา0มา7อันนี้มา7มา4มา9มา3มา5 15งวดนะคะย้อนหลัง มางวดที่16เข้า3 17เข้า6อันนี้งวดที่18เข้า1มาดูงวดนี้นะคะเป็นงวดที่19ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะคะ8บวก0 2ครั้งบวก1บวก2บวก8บวก0 9บวก4ครั้งนะคะ9 4 3 16 5 1ครั้งแล้วก็บวก5 2ครั้งบวก7 3ครั้งบวก9คงที่ ผลรวมได้100นะคะจะได้เป็นเลข0ยกมา0บวกไปอีก1แต้มเป็น1 1บวกไปอีก3แต้มนะคะเป็น4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8นะคะในรอบนี้ เดี๋ยวแอดลองเอา3สูตรนี้นะคะมาเทียบชนกันให้ดูในรอบนี้นะคะ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่1นะคะรอบนี้ได้0 2 3 7 8 0 2 3 7 8สูตรที่1ไม่มีเลข1เลยรอบนี้ สูตรที่2 5 6 8 0 1 2 5 6 8 0 1 2สูตรที่3 0 1 4 6 8 อันนี้สูตรที่ 3 นะคะ 0 1 4 6 8 มาดูตัวเลขชนกันนะคะ 3 สูตร ตัวที่ชนกันนะคะ ตัวที่ 1 ชน 3 สูตรเลยนะคะ คือเลข 0 ตัวที่ 2 2 นี่มีแค่ 2 สูตรนะคะ 3 มีสูตรเดียว 7 สูตรเดียว อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 8 นะคะ ชนกัน 3 สูตร รอบนี้ไม่ชนกันกับชุดที่ 1 นะคะ ชุดที่ 2 ได้เป็นเลข 0 กับเลข 8 นะคะ ในรอบนี้ 6 นี่มีแค่ 2 สูตร 1 มี 2 สูตรนะคะ ไม่ชนนะคะ ในรอบนี้ คิดว่าน่าจะมี 1 สูตรนะคะ ที่น่าจะหลุดในรอบนี้นะคะ เพราะว่าสูตรมันไม่ชนกันกับชุดที่ 1ไม่ชนนะคะ ชุดที่ 1 รอบนี้ได้เป็นเลข 1 นะคะ แล้วก็ 0 นี่ชุดที่ 1 มาถึง 2 สูตรเหมือนกันนะคะ เลข 0มา 2 สูตร สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2แล้วก็มารวมกับชุดนี้อีกนะคะ 1 2 3 4 5 เลข 0 มีทั้งหมด 5 สูตรนะคะ ส่วนเลข 1 มี 1 2 3 4 5 มี 5 สูตรเหมือนกัน ส่วนเลข 8 มีแค่ 3 สูตรนะคะ เพราะชุดนี้ไม่มีเลข 8 เลข 2 มี 1 2 3 4 มี 4 สูตรนะคะ ไม่ถึง 6เดี๋ยวแอร์ค่อยเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ารอบนี้มันไม่ชนนะคะ ไม่ชนมัน เหลื่อมกันอยู่แค่แต้มเดียวนะคะ ชุดนี้ได้ 1 ชุดนี้ได้ 0 แล้วก็ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือเลข 8เดี๋ยวแอดค่อยเทียบให้ดูทุกสูตรนะคะ รวมกันทั้งหมดเลย6 สูตร แล้วก็ คัดเอาตัวเด่นออกมา แล้วก็ ค่อยตัดด้วยเลขดับหลักหน่วยนะคะ เพราะว่าสูตรมันไม่ชนกันนะคะ แต่ถ้าสูตรมันชนกันเนี่ยมันสามารถ เน้นได้เลยนะคะ เหมือนงวดที่แล้วมันชนกันที่เลข 1 2 ชุดชนกันแต่รอบนี้ไม่ชนนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง คัดหาตัวเด่นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดด้วยเลขดับนะคะ ถ้าเราไม่ใช้สูตรดับนี้มันก็จะ ไม่รู้ว่าสูตรไหน มันจะเป็นหลักหน่วยที่แท้จริงนะคะ มันก็จะไม่รู้ก็ต้อง อาศัยสูตรเลขดับด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลงแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ แอดมินก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินที่ทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ